สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเดิมแล้วนะคะ กับช่องธรรมดี Chanel นะคะ วันนี้ธรรมดี Chanel ก็มีแอปหาเงินออนไลน์ตัวใหม่นะคะ มาแนะนำกับทางเพื่อนๆนะคะ ชื่อว่าแอป Smart Card นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวลิงก์สมัครจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครกันเลยนะคะ ขั้นตอนการสมัครนะคะ ช่องแรกนะคะ ให้เพื่อนๆใส่ชื่อเรานะคะ หรือว่าจะเป็นใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ เพื่อเราจะได้จำง่ายๆนะทำ ID Channel จะยกตัวอย่างเป็นหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ทำการคัดลอกไว้นะคะ ส่วนช่องที่2นะคะ ก็ใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์เรานั่นแหละ นะคะ แล้วก็ช่องที่3นะคะทำ ID Channel จะใส่เป็นหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกช่องจะใส่เป็นหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะคะ เป็น อันเดียวกันหมดเลย เพื่อเราจะได้จำได้ง่าย ๆนะคะ เพื่อจะได้ไม่สับสนเนาะหลังจากที่เรากรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ครบทั้ง 6 ช่องแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กดลงทะเบียนได้เลยค่ะ ค่ะเขาก็จะแจ้งว่าลงทะเบียนสำเร็จนะคะ ลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆมันก็จะเข้ามาสู่หน้าตาแอปอย่างนี้นะ ถ้าใครจะดาวน์โหลดแอปนะคะ ให้ทำการคัดลอกลิงก์แล้วไปเปิดใน Google Chrome แล้วทำการดาวน์โหลดนะคะ ถ้าเราดาวน์โหลดผ่าน ตรงหน้าเบราว์เซอร์ตัวนี้ มันจะดาวน์โหลดไม่ได้นะคะ เราก็เข้าสู่ระบบกันเลยนะคะ เข้าสู่ระบบกันเลย สักครู่นะคะโอเค เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นกฎกติกาของเขานะคะ หรือว่าประกาศของเขานะคะ เขาก็จะแจ้งว่า สิทธิประโยชน์นะคะ ก็คือสามารถถอนขั้นต่ำได้อยู่ที่100 บาทนะคะ ในส่วนของการถอนครั้งแรกนะคะ ส่วนครั้งที่2นะคะ เขาจะให้ถอนอยู่ที่ 1,000 บาทขึ้นไป นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหากเราแนะนำเพื่อนๆนะคะ มาทำภารกิจนะคะ เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็สามารถปั๊มได้นะคะ สามารถปั๊มค่าคอมมิชชั่นได้ นะ ส่วน การเติมเงินหรืออะไรเงี้ยทำดี Channel ไม่อยากจะแนะนำนะคะ แนะนำให้เราเล่นฟรีดีกว่านะคะ แอปทุกแอปคือเขาสามารถปล่อยให้เราเล่นฟรีได้ แล้วก็ต้องเล่นฟรีไม่ต้องเสียเงินเติมนะคะ สำหรับการถอนเงินนะคะ การถอนเงินจะมาถึงภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ ในแอปเขาแจ้งไว้เนาะแต่ว่าทำดี Channel ก็ยังไม่ครบ 100 บาท ก็เลยยังไม่มีในส่วนของ ตัวใบเสร็จมายืนยันกับทางเพื่อนๆนะคะ ว่าถอนได้จริง แต่ว่าเห็นหลายคนนะคะ เห็นเพื่อนหลายๆ คนบอกว่าแอปนี้ถอนได้จริงนะคะ แต่ว่าจะมาภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำภารกิจกันเลยนะคะ การทำภารกิจนะคะก็คือเป็นการแย่งบิลเหมือนกับเว็บอื่นๆนะคะ ที่เคยผ่านมาเนาะให้เพื่อนๆกดไปตรงบัญชีนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงบัญชีตรงนี้นะ กดคลิกไปตรงบัญชีนะคะ เพื่อเราจะไปตั้งค่านะคะ กดมาบัญชีเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆเข้าตรงข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยนะจ๊ะ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านกองทุนเห็นไหมทำดี Chanel ให้ใส่เป็นหมายเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหม แล้วก็กดวางเลยกด แล้วก็มันก็จะเข้ามาหน้าตา แอปแบบนี้ แล้วก็กรอกข้อมูลในส่วนของที่อยู่จัดส่งตรงนี้นะ เขาไม่ได้ให้จัดส่งมาจริงนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆสามารถใส่ข้อมูลมั่วหรือข้อมูลหลอกได้นะคะ เดี๋ยวทำดี Chanel จะทำให้ดูนะ ชื่ออย่างเงี้ยเราก็เป็น งามใจนะคะ เป็นชื่อมั่วนะ นามสกุลใจดีประมาณนี้ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เราก็ใส่เบอร์เดิม นะคะ ที่เราได้เข้าสู่ ที่เราได้ใช้ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ที่อยู่ไม่ต้องใช้ที่อยู่เราจริงนะคะ เราก็เป็นที่อยู่มั่วเลย 12/1 นะคะ ตำบล นาดีนะคะ แล้วก็ใส่มั่วนะคะ แล้วก็จังหวัด ชัยภูมินะคะ สมมติเนาะ อันนี้คือสมมตินะคะ ค่ะ สมมติแล้วก็เราใส่แค่นี้ได้นะคะ แล้วก็กดยืนยันเลยนะคะ เขาก็จะบอกว่าบันทึกเรียบร้อยนะคะ สมมติเราบันทึกเรียบร้อยแล้วเราก็กด back กลับนะคะ back กลับ แล้วก็เราก็ไปผูกบัญชีธนาคารนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมคะบัญชีธนาคารเราจะอยู่ตรงนี้นะ เราก็ไปผูกให้มาเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ กดคลิกเข้าไปเลยจ้า แล้วก็กดชื่อนะคะ ก็งามใจ นะคะ นามสกุลใจดีนะคะ แล้วก็เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ติดต่อนะคะ ก็เป็นเบอร์เดิมนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ตรงนี้เราก็กดใส่ หมายเลขบัญชีธนาคารเรานะคะ สมมตินะ อันนี้คือสมมติให้ดูนะคะ สมมตินะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็กดเลือกได้นะคะ เป็นธนาคารอะไรนะคะ เขาก็จะมีกสิกร กรุงเทพ กรุงไทย กรุงศรี ทหารไทย ไทยพาณิชย์ ธนชาต แล้วก็ออมสินนะคะ ธนาคารอื่นอย่าง TIMB ก็ยังไม่รองรับนะคะ แล้วก็ เลือกกสิกรนะคะ โอเค ID Line นะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่ ID Line จริงนะคะ เราใส่เป็นเบอร์โทรก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็กดตั้งค่าเลย โอเค ตั้งค่าก็เสร็จเรียบร้อยนะคะทำดิฉันจะไปเร็วนิดนึงนะ โอเคทำเรียบร้อยแล้วก็เราก็กด back กลับได้เลย กด back กลับแล้วก็เราไปทำภารกิจนะคะ ถ้าหากเราไม่ไปลงทะเบียน ที่อยู่จัดส่งนะคะ เราจะไม่สามารถทำภารกิจได้นะ เราต้องไปตั้งค่าก่อนนะคะ ส่วนการทำภารกิจนะคะ ให้เพื่อนๆกดมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ เริ่มพิชิตได้เลยจ้า กดคำว่าเริ่มพิชิตนะคะ แล้วก็เขาก็จะให้เรากด คว้าคำสั่งอัตโนมัตินะคะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นตรงนี้ตัวสีส้มๆนี้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะได้ภารกิจละ2 บาทนะคะ วันหนึ่งเราจะหมุนฟรีอยู่ที่20 ภารกิจนะคะ ก็คือตกอยู่ที่40 บาทต่อวันนะคะ เว็บนี้เห็นเขาแจ้งบอกว่าทำได้ตลอดนะคะ ยังไม่มีกำหนดนะ ถ้าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรากดคว้าภารกิจได้เลยค่ะ กดไปเลยนะคะ มันก็จะหมุนนะคะ หมุนขึ้น เห็นไหม มันก็จะขึ้น2 บาทนะคะ ถ้าหากเราไม่ต้องการเราก็กดยกเลิกได้นะคะ เห็น ถ้าหากเราต้องการแล้วเราก็กดส่งคำซื้อสั่งซื้อได้เลยนะคะ กดไปเลยค่ะ เราจะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็รอมันโหลดนะคะเพื่อนๆ สายฟรีสามารถเล่นได้นะคะ แล้วก็ถอนได้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องลงทุนเสียเงินเติมนะคะ โอเค เห็นไหม ตรงนี้เราก็จะขึ้น2 บาทแล้วนะคะ เราทำ3 วันแล้วก็ได้120 บาท แล้วก็สามารถถอนขั้นต่ำ100 บาทได้นะคะเพื่อนๆ การถอนเงินจะมาภายใน24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ทำภารกิจที่2ได้เลยนะคะ เห็นไหมเขาจะบอกว่ารอประมาณ3 นาทีนะคะ เราไม่ต้องรอนะคะ เราทิ้งไว้สักประมาณ5 วินะคะ แล้วก็ไปทำต่อนะคะ สักครู่นะคะ เรากดไปทำต่อ มันค่อนข้างทำยากนิดนึงนะคะ มันจะขึ้นแบบนี้แหละบ่อยๆครั้งมากเลย แล้วก็ไม่ต้องรอเห็นไหม เราไม่ต้องรอถึง3 นาที เรารอประมาณ5 วิ แล้วก็ทำต่อได้เลยนะคะ แอปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวลิงก์สมัครก็คืออยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องธรรมดี Channel ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าหากเพื่อนๆสมัครด้วยผ่านลิงก์ธรรมดี Channel ก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆย้ำนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ เราสามารถเล่นฟรีได้ แล้วก็เล่นฟรีนะคะเพื่อนๆเราไม่ต้องเสียเงินเติมนะคะ เราต้องฉลาดกว่าแอปนะคะ ไม่ให้แอปฉลาดกว่าเรานะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้เท่านี้นะคะ ถ้าหากทำดี Channel ถอนแล้วเดี๋ยวทำดี Channel จะมาอัปเดตในส่วนของการถอนให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า